การรวมภาพ 1. ดับเบิลคลิกที่โปรแกรม Photoscape แล้วเลือกที่รวมภาพ แล้วเลือกโฟลเดอร์สำหรับเก็บรูปภาพ และนำเมาส์ไปคลิกที่ปุ่มเพิ่ม และเลือกรูปภาพที่ต้องการ จากนั้นคลิกปุ่ม Open ค่ะ 2. การจัดรูปภาพให้อยู่ในลักษณะที่ต้องการ เลือกการต่อด้านล่าง เลือกการต่อด้านข้าง เลือกการต่อเป็นตาราง เลือกการปรับขนาดของภาพ เลือกการเพิ่มเส้นขอบ เลือกการเปลี่ยนสีพื้นหลัง การใส่กรอบรูป แล้วเลือกกรอบรูปที่เราต้องการ จากนั้นก็คลิกตกลงค่ะ 3. เสร็จแล้ว จากนั้นก็ทำการบันทึก โดยทำตามขั้นตอนดังนี้ บันทึก เซฟ ตกลงค่ะ